ไก่ใหม่ๆสดๆ คุมื้อ ปิ้งจั่งใดให้สุก ก็ตอบ ไป เขาจะไปใส่ตลาด ไก่สุกแล้วทุกคนนี่ ผู้ใดมาลาวเนาะ หรือว่าอยากสั่งให้เจ้ขาวช่องฟรีซ ส่งได้ทั่วแขวงทุกคน โลหนึ่ง 400 บาทเนาะ เจ้ขาวมีขาย เพราะว่าสาขาก็สั่งมาจากสาวพร เมียบ่าวแม็ก เพราะว่าเพิ่นเป็นแม่ค้าเนาะทุกคน นี่ กิโล นี่ทุกคน เรียบร้อยทุกคนนี่ ปะให้เย็น เจ้ขาวเอาเข้าใส่กล่องไว้ แบบว่าถามว่ากรอบบ่ กะบ่ถึงขนาด แต่เช้าวันนี้ลุกเปิดฮ้านนะทุกคน Hi everyone, everything Singapore today tonight. ตอนเช้าหน้าบ้านเจ้ขาวก็สิเงียบเหงาหน่อยหนึ่ง นี่บรรยากาศช่วงเช้าๆ นะทุกคน กำลังเตรียมของขายอยู่ กำลังเตรียมของสดของขาย ปัดกวาดโต๊ะตั่ง ฝั่งนี้ก็ปิ้งไก่อยู่นะทุกคน นี่ ไก่ใหม่ๆ สดๆ คุมื้อ ปิ้งจั่งใดให้สุก ก็ตอบ คนนี่ ปิ้งไก่จั่งใดให้แซ่บให้สุก ขึ้นเทื่อหนึ่งก็ประมาณ 12 โต คันตัวน้อยเลย 14 บางเทื่อก็ 10 โตเนาะทุกคน นี่แซ่บๆ เด้อ ไป เขาจะไปใส่ตลาด สุกแล้วพร้อมเสิร์ฟนอนทุกคนนี่ เจ้ขาวอยู่ห้านทั้งวันนะผู้ใดเดินไปเดินมากะ ยินดีต้อนรับเนาะมาอุดหนุนซอยในเด้อ มีหลายราคา 110,000 120,000 130,000 140,000 150,000นะทุกคนนะเพราะว่าไก่ช่วงนี้ไก่โตบ่ใหญ่ปานใด แต่ก่อนขาย 170,000 180,000มันตัวใหญ่ตอนนี้มันกลางๆเนาะ เซ่ๆตัวนี้ประมาณ100,000นะทุกคน120,000 130,000ตัวนี้150,000แล้วเขาก็มีสิ้นแห้งถั่ว กะกะหม่ำ มันนี่สิทายให้เบิ่งสิมีลูกค้าหลายลูกค้าหน่อยนะและเจ้ขาวเสร็จยังกินแน่ว่าซ่านกินไก่แซ่บๆ หน้าทางกับคนยังบ่หลายเด้ ปิ้งไว้ประมาณ20โตก่อนเนาะทุกคนพอปิ้งหลายมันเสียนะข้าวก็ฮ้อนๆ ข้าวฮ้อนๆ ปิ้งไก่ก็ฮ้อนๆว่าซ่านนี่สิให้ไปเบิ่งข้าว หนึ่งเขาต้องใส่กระติกอันนี้ไว้ทุกคนนี่ ฮ้อนๆ โต บรรยากาศยังเศร้าอยู่ หลังจากปิ้งไก่มีเครื่องเรียบร้อยนะเจ้ขาวก็สิมาเฮ็ดทอดจิหล่อกินนะทุกคนนี่จิหล่อเจ้ขาวซื้อมาจากสะพอนนี่นะ โลหนึ่ง นี่จิหล่อนะเจ้ขาวก็สิมาปรุงนะว่าเจ้ขาวใส่หยังแน่เพราะว่าเจ้ขาวปรุงแล้วสิทอดสิเฮ็ดแบบบ่แม่นแบบธรรมชาตินะเฮ็ดแบบสูตรของเจ้ขาวเองนะทุกคนเครื่องปรุงเฮาก็เตรียมไว้แล้วจักหน่อยมีหยังเนาะเจ้ขาวสิได้บอก นี่ที่เราเฮาก็เตรียมไว้แล้ว แรกๆเขาใส่เกลือนะทุกคนใส่เกลือก็จะใส่หลายพอดีประมาณนี้ ชูรส กับมักนัวใส่นัว และน้ำตาล มักหวานก็ใส่หวานนะทุกคนน้ำตาล ขาดบ่ได้เจ้ขาวหมักแห้งก็คือ ซอสหอยนางรมใส่หมดเลยทุกคน นางรมแล้วก็ซอสพริก เป็น signature เลยแหละคันบ่ บางคนบ่ค่อยเฮ็ดนึกว่าขั่วแล้วกินธรรมดาก็แซ่บก็มันก็แซ่บอยู่แต่เจ้ขาวเพิ่นมักใส่ซอสพริกนะทุกคน แล้วก็คลุกเคล้าเข้ากันแล้วก็มี หัวสิงไคเจ้ขาวก็ทุบๆๆๆใส่ แล้วก็กระเทียมเนาะทุบกระเทียม เฮาก็ทุบๆๆๆๆใส่ แล้วเฮาก็หมักไว้แบบนี้ทุกคน ปะไว้ประมาณ20 นาทีให้มันเข้าเนื้อหน่อยหนึ่งแล้วเราก็จะเอาไปทอดนะทุกคนทอดมาแล้วรสชาติจะออกหวานๆเผ็ดๆเค็มๆนิดๆอะไรประมาณนี้ ลองเอาไปเฮ็ดเบิ่งนะทุกคนเพราะว่าจิหล่อช่วงนี้ก็หลายอยู่จิหล่อโลหนึ่งจะห้านเจ๊ขาวโลขายโล400 บาทดิ หมักแล้วเราก็มาไว้แบบประมาณนี้ให้มันเข้าเนื้อพอได้ประมาณ20 นาทีเราจะแปะขึ้นทอดใส่น้ำมันร้อนๆนะ จักหน่อยเจ้ขาวไปทอด หมักไว้ก่อนให้มันเข้าเนื้อ เข้าเนื้อไว้ก่อนเป็นนัวก็มักนัวใส่นัวมัก บ่นัวก็บ่ใส่นัวแต่เจ้ขาวมักนัวเลยที่สำคัญเจ้ขาวมักใส่ซอสพริกนะทุกคน เอาหมักแล้วเราก็มาไว้แบบนี้นี่ เอาก็มาไว้แบบนี้ให้มันเข้าเนื้อแล้วเราไปทอดอีกรอบหนึ่งนะทุกคนนี่ก็ประมาณนี้ ก็ใช้เวลา เอือบบโดนปันได แต่หมักไว้ดนใน1 20 นาทีทุกคน จากนั้นไปทอด สำหรับป่นปลาดุกใช่ปะ
แม่นปลาดุกนา
ปลาดุกนะคือบ่เผ็ดมันสิแซ่บบ่
มักเผ็ดอันนั้นเผ็ดดิบ
โคกมันใหญ่ๆเนาะ
มักเผ็ดดิบเบิ่งมันคือสิบ่เผ็ด
เต้าปลาดุกนาซื้อมาแต่ไสนี่
ตลาด ตลาดห้วยไร่บ่
เลิศมึงจงไว้กูได้จัก3-4โตใส่ขวดต่างหาก
โอเค
เลือกตัวมันใหญ่ๆเนี่ยนิดนึง
เดี๋ยวสิเลือกตัวใหญ่ให้
สิเจ้ขาวกำลังสิทอดที่หล่อนะทุกคนตอนนี้กำลังสิ ให้น้ำมันร้อนก่อนนิดนึงที่หล่อกันนี่ทุกคน หมักไว้แล้ว20 นาที หน้าตาก็ประมาณนี้ ทอดให้กรอบๆเนาะ เพราะว่ากินกับหัวสิงไคหรือว่ากินกับเขาเอิ้นหยังก็ กระเทียมนะนุ่มๆหน่อยหนึ่งแซ่บๆทุกคนลองไปเฮ็ดกินเบิ่งเด้อ ตอนนี้น้ำมันก็ร้อนเนาะทุกคน แล้วก็จิหล่อลง เจ้ขาวใส่มือเลยทุกคนเพราะว่าเฮ็ดกินเองบ่ได้เฮ็ดขายเนาะ ทอดทีเดียวเลย ใช้เวลาทอดก็ประมาณ3 นาทีแล้วมันจะกรอบทุกคน คือเจ้ขาวเห็ดยังก็ ใส่ เหงือกหรือว่ามันอันอย่างคือก็เห็ดประมาณกันนี่แหละเจ้ขาวมักใส่ซอสพริก คันสิใส่มักเผ็ดถ้าย่านมันแบบเผ็ดนำนะใส่ซอสพริกแบบเปรี้ยวๆแซ่บๆว่าซ่านนี่ ก็ให้น้ำมันร้อนก่อนหน่อยนึง หน้าตาก็ประมาณนี้แหละทุกคน ไก่สุกแล้วทุกคนนี่ผู้ใดมาลาวเนาะหรือว่าอยากสั่งให้เจ้ขาวช่องฟิต ส่งได้ทั่วแขวงทุกคนโลหนึ่ง400 บาทเนาะเจ้ขาวมีขายเพราะว่าสาขาก็สั่งมาจากสาพรเมียบอกแม็กเพราะเป็นคนเป็นเมค่าเนาะทุกคนนี่ กิโลมีตัวมันๆนะเขาจะใส่ขี่ใส่ข้อใส่ทั้งก้นออกนะมันก็เลย สะอาด เจ้ขาวค่อยซื้อเจ้าหนึ่งฮะมันแบบว่าเขาจะเอาแต่ คอออกมันบ่สะอาดนะ ตัวของสะพรบะเมียบะแม็กเลยสะอาด ซื้อรอบที่3เลย รอบนี้ซื้อ10 โล สั่งได้เด้อหรือว่ามาบอกว่าอยากให้เจ้ขาว ทอดให้กินกระบอกล่วงหน้าได้นะทุกคน ตอนนี้ก็ได้ที่นะทุกคนนี่ เป็นเรื่องเออเฮอนิดนึงว่าซาน คันกรอบหลายมันจะสีเป็นคอนดอกนะบดเซ่เขาต้องให้มันออกเวลาเขาหยำมันต้องให้กรอบติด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 แบบสินะทุกคนเนี่ยประมาณเลย เพราะว่า กระเทียมกับผักบัว และใบผักบัวเห็ดแล้วก็ตำแจ่ว นี่ทุกคน ก็แซ่บปะ ก็จะได้ที่แล้ว เพราะว่าเจ้ขาวสิบ่ให้มันกรอบหลายนะเจ้ขาวมักแบบว่าเอาเคี่ยวน้อยหนึ่งคือเจ้ขาวซื้อตลาดดงเขาจะทอดแทนใหม่นะมันกรอบคือแบบสิ นี่ทุกคน เจ้ขาวก็พักไปก่อนแบบว่าไว้กินแบบว่าใส่กล่องเข้าตู้แช่เวลาหิวเวลาอยากเฮ็ดนะอยากเฮ็ดตำหันตำนี่ก็เอามาตำได้นะมันสุกแล้วเนาะทุกคน แต่ตัวดิบก็มีขายเด้อทุกคนตัวดิบแช่ซองฟิตไว้ โลนึง400 บาท เรียบร้อยทุกคนนี่ หน้าตาก็ประมาณนี้สุกเรียบร้อย สั่งได้เด้อทุกคนสั่งได้ตั้งแข้งกระส่งเด้อทุกคน ขอจิเหล่านี่ แล้วก็มีป่นปลาดุกน้อยปลาดุกนานะซื้อมา เห็นแล้วก็กินข้าวเที่ยงคนเดียวว่ะซานขายเครื่องไปน้ำแต่แขกช่วงนี้แขกหน่อยทุกคน ปกติไม่ลวกผักมันบ่มีลวกผัก
เออ มาก็มาโต๊ะ เก้า
หัวมันก็เป็นแซ่บนะ
94
บ่ได้กินป่นปลาดนๆแหละ
PCR 80ว่ะ
แซ่บมัน
PC ว่า80
กินไปรุ่นก้างมันไปนำ
ไฮโอเวหรือไฮโล
กว่าเจ้ขาวไปเอาก้างออกนะ
ปี
ตอนมันฮ้อน ไอ้ไปเอาก้างออก จะเลยจะกินระวังระวังในหนึ่งอย่ากล้าดิบ นะ คนเจ้าทางก็น้อยหน่อย ขายใจวันหนึ่งก็ ประมาณเมื่อ30 40 50สูงสุดตอนนี้ฮะ
เออใครแน่
ไม่ได้เป็นแต่ห้างเจ้ขาวเป็นผู้ห้าง มันน่าฝนเดี๋ยวคนโบเที่ยวทาง
ใครเดือน10เขาแจ้งมาที่
ฮะ
เรียงใครแน่บุเข้าถึง
น่ะ ถ้าไม่ลงมากิน เอาที่เรา
แต่บ่คืนเลยนี่กัน
เป็นอย่าง
โอเค
บ่คืนอีไร ลิ้นตัวไหนหนึ่งอีไร เราเป็นคนงามนะเลยลิ้นตัว
ว่าเพิ่นเขาว่าสิ เปลี่ยนไพ่ให้อยู่แล้วก็สิไปเบิ่ง แหล่งไพ่อยู่ห้านขายเครื่องของลูกอีขันเด็ก
ฮัลโหล
ตอนขนาดตอนเที่ยงก็ไปนั่ง
คันใด
คันยืนคันคืน
อ่ะมันคันมันขายอยู่ใส่
ในห้านเฮียนกันแล้วเขาแหล่งไพ่ใหม่
แวะมันก็ กินไปน้ำกับเบิ้งลูกค้าไปน้ำ เพื่อลูกค้ามาซื้อเดี๋ยว จะพาไปเบิ่งคนขายมักบัว โอเค จะขายดีๆ
อยากได้จะพานบอกมาโลด
เมาจักคู่
นะ
ฮะ
ยังนะ
บอถามจะเมาจักคู่
ใครสิมาวันนี้ค่ะกินแล้วล่ะ
มึงกินอะไรล่ะมึงให้กินไปสั่ง
โอ้ พอกินก็ลองเบิ่งแล้วเพิ่น
ลองเบิ่งไปสั่ง
เอาโยนลงหนองบัว
ลองบัวยังเขาซื้อไล่เจ้าบัวมาเหยียบห้านคอย อันนี้เท่าไหร่20,000บอหรือ25ฮะ
เจ้าของคิวได้มันอ่ะ
เจ้าของคิวก็ย่าให้มาอยู่ในคิวห้ามเกินมาอยู่นี่ เนาะ20,000แค่โคตรประมาณนี้เอายังบ่ ปิ้งไก่บ่เล็บปิ้งไก่มีปิ้ง100,000 120,000ก็มี เอาตัวใดเลือกมึงไหม เอาตัวใด เอาอย่าง สิ้นแห่ง20,000
ตอกที่
โดย ตอกละ20,000เอาถุงยางมาใส่ในลูก ถุงยางมาใส่เพิ่นแน่ปิ้งไก่บ้าบะ กินไปน้ำขายไปน้ำก็จะไปกินต่อนะทุกคนให้เพิ่นขายนะ คลิปนี้ก็สิเลลาก่อนนะจังไดก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เนี่ยที่สำคัญฝากเบิ่งโฆษณาเนี่ยเด้อเป็นกำลังใจให้บ๊ายบายสบายดีสบายดี